เออเออ เออ ที่สุนเอ้ยสู้ไม่รู้ว่าสามีลงไหลโอ้คือว่าเจ้าความสวยงามนักหนา เอ้ยตาพลานป่าแก่เอามาถวายปีหลงรักพลามรักงามก็กลัวรักจนลืมตัว ลืมกายจนจากไปดูเรื่องให้มันรู้แน่จริงพรามน้อยจากเป็นหญิงหรือเป็นชาย ว่าแล้วตรงนั้นเอ่ยมีทันชา จัดแจงกยาเอ่ยด้วยทันใด
ป้ายืมกระเป๋าก่อนนะ ไม่เอาไปไหนป้าร้องไปเถอะ
ใจใจใจเอ่ยสั่งวันกลองแต่กระกอนงังสองเอ่ยคลองกำไล มาถึงองค์พระสามี ยอกอนเงินทุลีลงกราบไหว้ แต่ฉันช้อนหางตาแลดูหน้าเจ้าพรามแม่ยีสุนเป็นความเอ่ยเจ็บใจ หมอบลงกลองหน้ามีได้กราบใส ลงนิ่งไว้ในใจเอ่ยตัว
เฮ้ยลักษณวงศ์ เอ้ย เออกำลงวังเหลือแปลเห็นนางแม่ที่ชุนขึ้นมากลัดบอกที่ชุนลูกไปมาเหสี พรามน้อยคนนี้ได้มาจากป่าแต่เขาได้พระเมียนี่เสียในดงพรามน้อยบอกลงนี่ไปว่าทางมาตาดาพานไทย แกไปพบ พูดจาประจบนี่พาตัวมารักกันเหมือนพี่ ได้แวรวมท้องรักกันเหมือนน้องนี่รวมมารดาเลี้ยงไว้ชมเล่นโลเป็นขวัญตาคนต่างไปเอ้ยเราเอ้
เออ
ย
เออเออ เอย ยี่สุนเอ้ยสู้ไม่ เห็นเจ้าคลามนั้นวังอามคลิงโอ้มันน่ายกลิงเเอ้ยอยู่แต่ในใจ โอ้ฉันลอยเมียงงามเขาจะตามติดมา องค์ละพัดลันดาจึงได้หลงไหลเราจะพูดให้อื้ออึงเขาจะว่าอีสุนหึงฉันผู้ชาย ดีบเอาพัดมาก็คือลมให้เท้าเธอบรรทมเอ้ยเย็นสบายโฉมนางยี่สุนนั่นเครื่องขุนข้างในแล้วสวงร้อนอย่างไฟเออเออเอ้ยลาม
เออฝ่ายว่าชมงามนี่พรามเกตอนเห็นพระผู้ทรรู้ไปว่าเองตายแต่ทำเลืองห้างตานี่ดูนายจุนเกตอนมุกปนหนูไปว่านายใจ จำจะทดลองนี่องค์พระสามี น้ำใจจะดีไปสักเพียงไหนเราดีเป็นนี่เก่านี่ข้าวตกยากแต่จะรักให้มากไม่ไปว่ากว่าใคร แม่รักที่ตุนโลไปว่ามากกว่าไม่เกสรจะลานี่ไปนุ่งบันไล คิดแล้วผู้นั้นนี่นางมีชันชาหยิบดอกจำปานี่ขึ้นมาถือไว้ หยิบดอกจำปานี่ขึ้นมาถือไว้แต่พอได้ทีประสามมีเมินหน้าหยิบดอกจำปานี่กว้างลงไป กว้างถูกยี่จุนนี่จูมาลีแต่จำเพาะถูกที่อยู่ไปว่าทางซ้ายแต่โตพรามสะเทินนี่เมินในแอคอยฟังกระแสนี่ขอคำไทยฟังพระพัสดาจะว่าอย่างไร ให้มันแน่กระใจเอ้ตัว เออเออ เออ
ยี่สุนเอ้ยสู้มลี แต่พอได้ทีลองตวาดไปน้อยเรื่องไอ้พลามมึงมาลามหยอกวางทิ้งได้ดอกเอ้ยจำปา หากเป็นชู้สาวของเจ้าเมื่อไรแม่เอ็งเอาดอกไม้มาควางป่าแม่ยี่สุนชมยงส่งโซกา ช่างไม่เกรงอาญาเออเอ้ยเลย
ลักษณวงศ์นี้เป็นผู้ทรงงามโอ้โอ้แม่งามมาถึงความได้พระ ผู้เป็นมันนอกที่เป็นไว้ชาวนาพรามเป็นคนป่านี่เป็นไว้ชาวไพรแต่ไม่รู้ธรรมเนียมที่จะเทียมหรือไปพนา แม่จะถือโทสานี่ไปถึงไหน เห็นน้องขึ้นมาเวลาวันนี้พรามเอ้ยไม่มีแน่อะไรให้ว่ามีแต่ดอกจำปานี่มาปากวางสำคัญว่านางนี้อยากจะได้ ถูกหน่อยตรงนี้จะถือผิดไปทำไมแม่ยี่ตุนแม่ใจเอ้ยดี
เออเออเออยี่สุนแม่ได้ควังคำโอ้มันให้เจ็บทำอยู่ในน้ำใจ มันยังเอาหอกเอ้ยเข้ามากลอกอกแต่น้ำตาไหลตกไม่รู้ไว้น้อยลืมไอ้พรามตัวผิดนั้นยังมีคนชอบ แล้วเธอโต้ตอบเทียงแทนก็ได้วาสนายี่สุนเอ้ยสกุลต่ำจะตามแข่งบุญพรามเขาไม่ได้แม่ยี่สุนโซกาชนละนาลายแม่มันน้อยน้ำใจเอ้ยตัว
แม่ยี่ตุนโตกา
โศกา เออเออเออชนละนาลายโอ้ยี่สุนโศกาชน
คนละนาไหล แม่ยี่ตุนโตกานี่คนละนาไหล
ละนา ลายแม่มันน้อยน้ำใจเอ้ยตัว
มาหน่อยน้ำใจเอ้ยตัว
เออ
เอ
เออ
้ ยแม่ยี่ตุนนนนะ ทีนี้ฉันเป็นแม่ยี่ตุนแทนทำแม่ยี่ตุนนนนางเอ้ยฟังคำไม่นูหอกมาตำนี่ไปยังช่วงไง เหมือนอย่างเอาหอกนี่โทรมากรอกอกน้ำตาเลยตกนี่นางไม่เว้นวายน้ำตาเลยตกนี่ไปลงเต็มตาก ฉันมันน้อยใจตัวเอว่าผัวไม่รัก เอ้ยใช่แม่ยี่ตุนถวายนี่ไปมันทูมลานวลนางขึ้นมานี่บนปราสาทไทยนางมาเข้าห้องนี่นอนจองกรึกนางมานั่งนึกนี่อยู่ในใจ แต่ตัวพรามมาอยู่นี่ตัวกูก็เปล่าเอ๊ะจะคืนไปเปล่านี่เธอก็ไม่อะไร แต่มาหลงรักพรามนี่รักงามลืมเมียข้าจะนิ่งมันเสียนี่ไปมันไม่ได้แต่พอตื่นขึ้นเช้านี่หาวเลอเลอแต่กระพกกระเพอไม่ค่อยจางบายแต่โบราณยงว่าเป็นธาตุตาตูแม่ยี่จุนก็รู้นี่ไปอยู่ในใจ เขาว่าน้ำยอกนี่ไปตรงน้ำบุงคุมน้ำเป็นลายก็ตามนี่ถึงจะเป็นไป เอว่าทุกอะไรที่เท่านี้ข่าวนี้ทุกว่าผัวจะมีนี่ไปว่าเมียใหม่ฉันไม่ยอมเสียทองนี่ไปว่าท่วมหัว ฉันไม่ยอมเสียผัวนี่ให้กับใคร แต่เขาว่าน้องลมนี่ไปตรงห่มผ้าหนาวฝนน้องฟ้านี่ไปตรงผิงไฟ นี่ฉันหนาวอารมณ์ไม่รู้เลยจะห่มนี่ไปว่าอะไร แต่จะห่มผ้าขาวนี่ไปจะตากุลีมันไม่เหมือนจะมีนี่เขามาเทียงลายจำจะห่มนวมนี่ไปว่ายัดนูนมันไม่เหมือนพ่อคุณนี่เขามาอุ่นกายห่มคลุกท่วมหน้าห่มผ้าท่วมตัวสุรุนอนเลี้ยง เพียงกับผัวรู้ไปมันไม่ได้ กูจะกำจัดนี่ให้มันชัดจากกันหาโทษให้มันนี่ไปถึงใจถึงจะแก้แค้นนี่แทนดอกจำปา แต่จะขอดูหน้าเจ้าพรามให้ได้ เป็นไรเห็นให้มันเป็นไป แต่แค้นให้หาย เเครื่อง
เป็นไรให้เห็น
เอ
เ
อ
อ้ยให้มันเป็นไป
ให้มันเป็นไป เป็นไรให้เห็น
เป็นไรให้เห็นให้มันเป็นไป
ให้มันเป็นไป
แล้วแก้แค้นให้หายเอ้ยเครื่อง
แต่แค้นให้หาย เครื่องเอ
เอ้ย
แม่ที่ชุนกรองความทัดสองสามลาตีเอจะทูลให้เหมาะที่ไปจำทองผิด คงจะสมความคิดนี่ของตู้พระมณี คิดแล้วเท่านั้นนี่นางมีทันชาติ จึงได้นุ่งผู้ตานี่ทรงทอดสีใจธรรมรงนิวงกราศาสตร์สวมนิ้วประหัตถ์ที่รุนแต่แก้วมณี ก่อนทั้งสองนี่คล้องกำไร เข็มขาดละใจดูไปว่านาพี่เสร็จแล้วดูพินนี่เดินลีลาด คืนยังประสาทที่ไปเวสามี เห็นพระ รมนี่ไปบรรทมนอนหลับ พรามน้อยนั่งจับที่ไปว่าพัดหวีลองเรียกพรามเอ้ยพอสามเคยพรามน้อง เข้ามาเล่นไพ่ตองกันเสียกับพี่แม่ยี่จุนเอาไพ่นี่เขาไม่จ่ายแจกทำย้ายทำแยกนี่ไปเวนดิบดี ไปโกรพรามไม่เด่นนี่เห็นไม่ได้ ด้วยว่าเกรงใจนี่องค์มเหสี เลขพระพุทธิบุญลือ เอ้ยเรียกพอทิศบุญลือนี่เขามาถือไผ่ ไม่ชอบตัวไหนนี่ทิ้งในที่ควายโกรพรามตัวสองยี่สุนทองสามไผ่นั้นก็งามนี่ไปเว้นเรือดีแม่ยี่สุนตัวสี่นี่ไปแม่เครือผา พรามน้อยตัวห้านี่ขึ้นมาทันทีแม่ยี่สุนตัวแปดตัวไปขึ้นงามงาม ไฟกลูพรามตัวสามนี่เลยทิ้งสี่แม่ยี่สุนก็ตัวนี้ไปไว้เจ็ดนก พรามเลยทะลุกนี่ไปไว้เดียวทีแม่ยี่สุนตัวอิวยาว มาตั้งหลายหนแล้วเอามาปนนี่ไปกะเอี่ยวทีล้องของข้าพ่องนี่ไทยกินต้องตองเจ้าพรามมานีคุณแม่คุณนายนี่ท่านจะนางเพ่งควักเงินมาเข่งนี่คนละปีสองปีจะตั้งไม่เข่งนี่ตัวเข่งไม่มีฉันไม่ขอที่นี่เอ้ยพราม
ถ้าจะตั้งมาเชงเออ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 เอยตัวเก่งไม่มีโอดสตังไม่เชง
เอ ยตัวเก่งไม่มี เออแต่ตังไม่เข่งตัวเก่งไม่มี
ตัวเก่งไม่มีฉันไม่ขอใช่นี่
ที่คอที่นี่
เออเออเอยคลาม
เอ้ยพรามเอ
เออ
เอ
เออ
อ
เออเออ เออ เห็นคลามเลินเลอเอ่ยเพลอกายา แม่จึงกล่าวว่าจาไปทางไม้กลี โอ้ว่าคลามฉันเอ่ยเพอเชยฉันเชยคลามน้องว่าอะไรมันต้องอยู่ที่ชายคาพี่มันลุงวังไม่ตาหน้าบัดสีมาเชิญแกะให้ทีเออเออเอยเถิด
ลุงลังในตา
เออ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 เอยหน้าบัดสีลงไลตา
ลุงลังในต
หน้าบัดสี ว่านแกะให้ทีเออเอยเถิด
วานแต่ให้ดี